รสชาติ อร่อย เป็ดหอม สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายครับ ผมเดินอยู่หน้าโรงพยาบาลศิริราชฮะ ตั้งแต่ ประมาณหกโมงเช้า ผมมาตรวจสุขภาพตาม รอบตามระยะที่หมอนัดฮะ ก็เรียบร้อยแล้วเจาะเลือด เอ็กซเรย์ อะไรต่างๆเรียบร้อยตอนนี้ก็รอเวลา แล้วก็ อดข้าวมาเดี๋ยว เดินไปหาข้าวทานกันดีกว่าครับ แต่ที่จริงในโรงพยาบาลเขาก็มี บริการร้านอาหารอะไร อร่อยอร่อยดีๆทั้งนั้นนะนะแต่ว่า มาแถวย่านศิริราชแล้ว ไม่ได้ครับ ต้องพาเพื่อนๆมาเดินย่านนี้ฮะ ย่านวังเดิมหรือย่านถนนพรานนก แล้วก็ มี เอฟ ซี หลายท่านที่เคยดูคลิปผมอ่ะ ผมเคยทำคลิปตือฮวน อ่าซึ่งหาทานยากอยู่เจ้าหนึ่ง แล้วก็ ปรากฏว่าผมก็เคยมามาหาหมอแบบนี้แหละถ้าผมมาหาหมอที่ไรอ่ะผมก็ต้องไปทานตือฮวน อ่ากับข้าวสวยร้อนๆที่นี่ แต่ว่ามาคราวที่แล้ว เหมือนกับร้านเขาปิด แล้วก็เห็นมี เอฟ ซี บอกว่ามาหาไม่เจอเดี๋ยวผมพาไปอัปเดตกันเลยดีกว่าครับว่า ร้านเขายังอยู่ไหม หรือเพื่อนๆตามดูผมก็ได้ครับว่าวันนี้ผมจะทานอะไรก่อนไปหาหมอ เป็นเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีฮะ ก็ร้านค้าก็ยังคึกคักแต่ว่า เพราะส่วนมากร้านแถวนี้ก็มาแต่เช้านะฮะนี่เจ้าอร่อยถั่วแปดสีลมเจ้าอร่อย เดี๋ยวทานข้าวเสร็จเดี๋ยวมาแวะซื้อไปฝากครูตั๊กดีกว่า ให้เพื่อนๆดูเพลินๆไปนะฮะ อ่านี่ทอดทุกอย่างโอ้ยกุ้งน่าทานนะ กุ้งน่าทาน กุ้งทอดกรอบๆมีไก่มีปลามี น่องไก่อะไรเรียบร้อย กล้วยปิ้งฮะ ถึงแม้จะยังเช้าอยู่แต่ว่าแต่ว่าที่นี่เขา เช้าแต่เช้าก็มีขายแล้วนะฮะนี่แปดโมงกว่าๆก็รู้สึกว่าทีแรกผมนึกว่าเออจะมีอะไรให้ดูไหม แต่ว่าเต็มที่เลยครับร้าน อันนี้เมี่ยงปลาทูนึกว่าอาหารญี่ปุ่น <laughs> นึกว่าอาหารญี่ปุ่น ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ อ่าอันนี้น่าทาน อะไรนะกุยช่ายกุยช่าย
ไข่เค็มเค็ม
การ ศาลเจ้าพ่อฉางเกลือนะฮะนี่เก่าแก่อยู่คู่กับถนน พรานนกมานาน ถนนพรานนกเขาเริ่มจากตรงนี้ฮะเนี่ยท่าน้ำเนี่ยท่าน้ำศรีราชตรงไปเดินไปเนี่ย สองร้อยกว่าเมตรก็เป็นท่าน้ำแล้ว กุยช่ายฮะ ผลไม้ อันนี้เขาเรียกอะไรนะพุทราพุทรา พุทราอะไรพุทราช็อกโกแลตหรืออะไรสักอย่าง อร่อยฮะ เดี๋ยวหาหมอเสร็จมาซื้อ ไปเดินทางวันนี้ก็จะเที่ยวไปไม่กลับบ้านเหมือนเดิมนะฮะแต่ว่าแวะหาหมอก่อน โอ้น่าทานนะ <laughs> นี่หมูปั้นเป็นก้อนๆใช่ไหมหมูเป็นหมู อยากซื้อทุกอย่างเลยแต่เดี๋ยวต้องไปหาหมอก่อน <laughs> ขานึ่งข้าวเหนียวมา ผู้คนก็เยอะเหมือนเดิมฮะเพราะว่าตรงนี้เป็นทางสัญจรน่ะอย่างที่บอกนะว่าท่าน้ำศิริราชอยู่ตรงนู้น เพราะนั้น เออปกติผมต้องผมต้องเลี้ยวซอยนี้นะแต่ว่า เออเลี้ยวซอยนี้สิถ้าเราจะไปดู อ่าร้านตือฮวน ว่ายังอยู่หรือเปล่าเนาะ โจ๊กเจ้านี้ขายดีมาก <laughs> ขายดีมากไม่ทันเลยเหรอฮะ
ครับผม จังหวะลูกค้ามาพร้อมกันเลยครับ
โจ๊กเฮียเกรียงเจ้าเก่าศิริราชครับ ผมเดินเข้ามาในซอยลัดนะฮะจากเมื่อกี้นี้ ทีแรกว่าจะมากินข้าวซอยตรงนี้ นี่ร้านข้าวซอย ข้าวซอยเต็มสูตรที่ผมทานประจำนะร้านนี้เขาหยุดเสาร์อาทิตย์ฮะ อืม ไม่ได้กิน <laughs> หยุดเสาร์อาทิตย์หยุดเสาร์อาทิตย์อ่ะมา ผมเดินจะทะลุ วังหลังอ่าย่านวังหลังเนี่ยทะลุเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าย่านวังหลัง เอ่อมาเดือนหนึ่งสองเดือนสามเดือนครั้งเนี่ยมันก็จะแปลกหูแปลกตาไปมีร้านอะไรต่างๆเปลี่ยนแปลงไป ที่ผมกำลังมองหาร้านตือหวนที่ผมเคยมาทานนะอยู่ประมาณเนี้ย เดี๋ยวถ้าพ้นตรงนี้ก็แปลว่าไม่มีละ แปลว่า เนี่ยเมื่อก่อนเขาจะเป็นร้านเก่าๆแล้วอยู่ประมาณเนี้ย แต่สงสัยจะเลิกกิจการไปแล้ว มาดูฝั่งนี้ขนมจีนเขาเปิดร้านใหม่ๆขนมจีน น้ำยาป่า น้ำยากะทิ <laughs> หอม เนี่ยผมว่าเขาอยู่ประมาณนี้แหละ น่าจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วครับ อืม อืม ร้านอาหารใต้ อืม น่าทานครับ เพื่อความมั่นใจ ผมเดินย้อนออกมา เดินย้อนออกมา แล้วก็หาอะไรรับประทานก่อนไปพบหมอด้วยครับ ท่าทางจะไม่มีแล้วครับ ร้านตือฮวน
มีอาหารหลายอย่างเลย
อ่ะขอดูนี่ก่อน <laughs> ผมอยู่ที่ร้านสุวรรณาชวนเสวยครับ
จ้า มีเยอะแยะเลยนะคะเชิญด้านในเลยจ้า
ทานข้างในก็ได้ ซื้อกลับเขาก็
ได้ห้องแอร์เลยพี่
น่าจะขายดีอ่ะ พร้อม พร้อมที่จะใส่กล่อง
อันนี้เวลาเร่งด่วน
มีอะไรนะบะหมี่เป็ด ข้าวหน้าเป็ด
บะหมี่หมูแดง
บะหมี่หมูแดงก็มี
แล้วก็หมูกรอบก็มี
หมูกรอบก็มี
จ้า
อ่า ข้าวผัด อันนี้เหมือนกับเอามาวางยั่วน้ำลายแหละ <laughs> อ่า
อันนี้ผัดไทยกุ้งสด อันนี้ข้าวคลุกกะปิ
ข้าวคลุกกะปิ
ไข่เจียวโบราณไข่เจียวทรงเครื่อง
อ๋อ แล้วไข่เจียวโบราณไหนมันเป็นยังไงล่ะฮะ
มันจะมีสมุนไพรมีโหระพามีกระเทียมมีพริกมีหมูสับจ้ะ
<laughs> อ๋อ โอ้ ไม่ไหวละ ไปกินข้างในดีกว่า สบาย เดี๋ยวเข้าไปหาโต๊ะข้างในครับ
โอเคข้างในมีเมนูเยอะแยะเลยดูเมนูได้เลยพี่ห้องแอร์ได้เลยนะห้องแอร์ว่างพี่ข้าวเหนียวมะม่วงก็ได้นะ
เออ สุวรรณา อาหารไทยเวียดนามซีฟู้ดเป็ดย่างแหนมเนือง
สั่งทานด้านในได้เลยข้าวเหนียว
ร้านแดงหนองคายเนาะ ข้างหน้าเขามีข้าวเหนียวมะม่วงด้วย
จ้าดูก่อนได้จ้า
ไป ไปหาที่นั่งกินในร้านดีกว่า
ก็มีจ้า
โอ้ ไปสั่งที่โต๊ะเลยนะฮะ
จ้าพี่เดี๋ยวพี่ส่งไปหาจ้า
โอ้
นั่งด้านในก็ได้นะ
สงสัยผมจะเอาตัวไม่รอดจากเป็ดแน่นอนเลย <laughs> อย่า อย่าเลิกกิน อ่า เดี๋ยวไปสั่งข้าวหน้าเป็ดกินดีกว่าครับ อ่า เลือดหมูอะไรเขาก็มี โอ้ ก๋วยเตี๋ยวหรือเลือดหมูอะไรก็มีฮะ อืม เวลาน่าจะเหลือเยอะฮะ ก็เลยหาที่นั่งที่สบายๆหน่อยรอเวลา เพราะตอนนี้ประมาณเกือบเกือบเก้าโมง แต่ถ้าตามคิวที่ที่ดูแล้วเนี่ย ของผมน่าจะประมาณสิบโมงกว่าๆ แต่อาจจะเร็วก็ได้ครับ อาจจะเร็วก็ได้ ก็เลยมาหาที่นั่งที่นั่งสบายๆ ไม่รบกวนใคร ฆ่าเชื้อโรคหน่อย อันนี้เป็น เอ่อ แอลกอฮอล์ที่ประเภท food grade food grade นะ ร้านนี้เขาเด่นที่ ข้าวหน้าเป็ด อันนี้ก็จะกินข้าวหน้าเป็ดร้านนี้ แต่เช้าคนยังไม่เยอะฮะ ร้านนี้เป็นร้านยอดนิยมร้านหนึ่ง ของ เอ่อในถนน ย่านวังหลัง ผมว่าที่นั่งนั่งกันอยู่เนี่ยส่วนมากก็จะเป็น คนที่มาหาหมอแล้วก็รอ มีโต๊ะหนึ่งตรงนู้นเนี่ยเมื่อกี้เอ็กซเรย์ คิวต่อจากผม มาเจอกันที่นี่อีกละ นี่ครับที่มาอย่างแรกเลย ต้มเลือดหมูต้มเลือดหมู อ่าเอามาซดน้ำแกงกันร้อนๆนี่ครับ อืมเขามีครบเครื่อง มีหมูก้อน มีไส้ฮะตำลึงนะ ตำลึง ชิมเปล่าๆไม่ต้องปรุงกันฮะ อืมน้ำซุปหวาน อืมกลมกล่อมครับ มานั่งในในนี่ดีอย่างฮะเวลา กล้องเราไม่ติดใครข้างหลังผมชอบเข้ามุมแบบนี้ ไปครับ ไม่ต้องปรุงอะไรเลยอ่ะเพียงแต่ เอาน้ำส้ม น้ำส้มมาไว้จิ้ม ก็จะใช้ได้ละ อืม มาแล้วครับ ที่จริงอ่ะ เอ่อผมสั่งข้าวหน้าเป็ดไปแต่ข้าวหน้าเป็ดยังไม่มา นี่อยากกินตูดเป็ดสั่งตูดมาสองตูด แล้วก็เอาคอมาด้วยนี่ฮะ อืม เดี๋ยวมันต้องมีน้ำจิ้มอ่าน้ำจิ้มเป็ดเขามีมาให้ฮะนี่ครับ เอ้ชอบมากเลย อืม อืม นี่ครับอ๋อมาแล้วข้าวหน้าเป็ดผมมาแล้ว <laughs> ข้าวหน้าเป็ดนี่ครับ อืม โอ้มองหาอะไรรู้ไหมผมมองหาขิงดอง ผิดหวังเล็กๆไม่มีขิงดองให้ ชิม ชิมเป็ดเจ้านี้ อืม อืม ชอบกินตูดเพราะตูดมันนุ่ม อืม ชอบกินคอเพราะคอมันแบบ หนังๆดี เป็นหนังๆ มาครับ นี่น้ำเป็ด ราดเลย ราดเลย ผมชอบน้ำโชกโชก ใส่เจ้า น้ำจิ้มซอส เพิ่มรสชาติเข้าไปหน่อย อืม เขาเรียกอะไร น้ำจิ้มหมูแดงน้ำจิ้มเป็ดนั่นแหละ นะครับ อืม คลุกเคล้าเลยครับ อืม ทานก่อน อดข้าวมาตั้งแต่เมื่อเย็นวานนะเพราะต้องเจาะเลือด อืม ถ้าให้ขิงดองมาด้วยนี่ ครับ ให้เต็มร้อยเลยครับ รสชาติ อร่อย เป็ดหอม เป็ดหอมแห้ง หนังแห้งนะฮะแต่เนื้อฉ่ำอืม อืม รสน้ำซุป รสน้ำซุปเลือดหมู ถ้าเป็นทางเหนือนี่ก็จะมีเป็นพวกจิงจูฉ่ายนะ แต่ในกรุงเทพนี่หาไม่ค่อยมีฮะจิงจูฉ่าย นี่ถ้าพี่โดโดมาด้วยนี่จะสั่งเนื้อล้วนๆอีกจานหนึ่งนะกลัวไม่หมด อืม อืมนะครับ อืม สุดยอด อันนี้ เนื้อเป็ดหมด เนื้อเป็ด ล้วนๆที่อยู่ในข้าวหมด เอาตูดมา อืม อืม แต่นี่เขาเลาะกระดูกเลาะอะไรนะฮะตรงตูด เลาะเอา เอ่อ อะไรล่ะ มันจะมี คือไม่สาบอ่ะอ่ามันจะมีปุ่มสาบ มันก็ไม่สาบ นุ่มนวลดีครับผมชอบกินตูดเป็ดเพราะมันนุ่มๆดีอ่ะ อืม อืม เนี่ยในคอผมสั่งคอมาคอรู้สึกก็คิดจะ ตูดละสิบบาทคอละสิบบาทหรือไง คนชอบกินหนังเป็ดก็กินคอก็ได้หนังเป็ดไปด้วย ถ้ามาตอนที่แบบ เป็ดเป็ดเขาแบบย่างเสร็จใหม่ๆนะอันนี้อร่อยมากคอเนี่ยเพราะมันจะกรอบนะ แล้วผมว่า หนังตรงคอมันมันหอมนะ มันหอมดีอ่ะ คือถ้าพวกที่ชอบน้ำมะตูม ชอบตั้งวงนะ เอาปอไปเป็น กับแก้มน้ำมะตูมน้ำลำไยเนี่ย มันเพลินดีไง ได้มี ได้มี อะไรดูดดูดเคี้ยวเคี้ยว ก็ มี ย่านนี้เขาเปิดแต่เช้าครับ เพราะว่าเขารับ คนที่มาตรวจ บางทีเจาะ อาจจะยังไม่ทานข้าวเช้าอะไรเงี้ย ใช่ครับใช่ อาจจะมาเจาะเลือดต้องงดอาหารเนี่ยฮะ ก็ดีครับ คนไข้บางทีต้อง มีกินยาก่อนอาหารหลังอาหารเนี่ย อิ่มเรียบร้อยครับ ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง บาท หนึ่งร้อยห้าสิบสอง บาทครับ อ่ะไป ไปต่อครับ ครับเพื่อนๆครับ หาหมอเสร็จเรียบร้อย เที่ยวไปไม่กลับบ้าน ก็มารับครูตั๊กกับโดโด้อ่ามาหวัดดีกันตอนท้ายคลิปโดหวัดดีครับยัง
สวัสดีครับยัง บ๊ายบาย
ครับ ผมก็แวะมา ตรวจสุขภาพตามที่วงรอบที่หมอนัดนะฮะแต่ว่า เสร็จปุ๊บเราเดินทางต่อเลยครับ นี่ครับเมฆครึ้มเลย ส่วนจะไปไหนเที่ยวไปไม่กลับบ้านทริปนี้ เพื่อนๆติดตามต่อไปนะครับ คลิปนี้คงเท่านี้ครับ ครูตั๊กเมื่อกี้หวัดดี
สวัสดีค่ะ
<laughs> หวัดดีอีกรอบหนึ่งลาอีกรอบหนึ่งด้วยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับย่า
ครับ อ่าฝากกดอะไร
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ดูให้จนโดโด้พาเที่ยวนะครับเจอกันที่ต่อไปครับบ๊ายบาย
บาย สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณครับ